กราบสวัสดีปะลุง แม่ต้าข้าวคั่วแกงหน่อไม้
พี่น้อง ข้าวคั่วแกงหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้บง ผสมหน่อไม้เลี้ยงน้องเข้ากัน สร้างไผ่สี่ ลวกปลาแดก แม่ต้าลวกปลาแดกพี่น้องเอ้ย แกงใส่บักอึน้อย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ๆๆ บักอึน้อย น้องคิดสิมักบ่ได้จังได๋ละ
มักเขาแล้ว
หึ มักว่าซั่น
บ่มักแต่บ่เหลือ
บ่มักหักบ่เหลือ อันนี้นะหมากล้ออันนี้
หมากล้อเขียวใส่ตำหมากอันแตงตำหมากถั่วเด้อ
ได้ละคำพัน แต่เก่าคนไปตายใส่คนคนสิได้ บ่ได้
ผักงาเหรอ
ไปเมื่อไหร่มาหน้า
ใส่ข้าวเบือ
จ้ะ
ป๊าด
เบือเต็มครก
ก็ยังบ่ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไป ตั้งจิตว่าที่สะสมมันเนี่ยนะ ก็คืออารมณ์ก็คือเบิดทุกอย่างเลย เอ้า บ่มีความฮ้ายไปจักเทื่อ แต่บ่ฮ้ายแล้วจักเทื่อ จักเทื่อ
มีเวลาไป
ตั้งบ่ได้สิแขนหัก บ่ มันกลัวเจ็บกลัวโซ่ ยังสิได้เห็นแขนหัก สิกินได้จังตาย ก็ยอด เทื่อเว้ามากก็ตาย ไอ้เจ้าไปเล่นก็เว้าลูกมันสิไปเจ้าเนาะ ไปเลย เอ้ย มาก็บ่ได้ แต่กระจุยบ่ถามเขาก็ยังหา เออ ก็บ่ได้เว้าอันใด โอ้ย น้องกินกูบ่เด้อ รถใดขอตั้งจึกลูกบ่เห็นผัว เห็นหน้าจุยแล้วก็ให้ได้บัด มื้อยากองเก็บ
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักนะ
ปลาลุงป้า
ผักขะแยง แกงใส่หน่อไม้ เอายานางใส่ แซ่บดีนัวดี สิแกงผักขะแยงเลย พอไว้ใส่ต้มกบ
เออ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ผักขะแยง แกงผักขะแยง
แกงผักขะแยง
<laughs>
เอื้อยผู้เดียวนะกัน
เบิ่งก็เขา มันยิง
ป๊าดแกงหน่อไม้จะสิเต็มหม้อ
ก็จะได้กินข้าวมา
โอ้ตอนมันหน่อไม้มีแต่ตอนใหญ่
ไปเขามุ่งนั่นอยู่
เออ
อืม
เขา
เป็นตาแซ่บบ่น้องคิดตอนหน่อไม้
เป็นแต่แซ่บแฮง
มันสังเกตก็ตลาดตรงไหน
แต่แซ่บแฮง สิใส่ซำได้เนาะ
ข้าวก่อนจู้แหละ
จะมาใช้ก่อน
เด้อมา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 กินนำกันเด้อทุกคน
ไปเล็กใน
หากินแกงหน่อไม้ก็ได้จากเมื่อนะอ้าเอ้ยบางไงนะ
โอ้ยกินโลดข่อยกินตัวข่อยมาลูกกินแล้วมันเนี่ย เอาเชียงเอาตองบายเขา
เยี่ยมคนจ้างก็ได้ผุนอันผุนอันไปแล้วเราจะอัน ลูกเช้าลาอันหนึ่ง
มันคือเป็น
เช้ากบอันหนึ่ง
เอาหัดเจ็ดสองก็ย่างสามหนึ่ง เวลาเขาก็
โอ้ยคุณเจียบของบ้านเธอค่ะเนี่ยนะ อันนี้ยาวก็มีมัน
ตอนนี้เขาก็พ่อเขาเลย จำนี่กัน อิน
เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หน่อไม้ไล่ ผสมหน่อไม้บง ผสมสั่งไผ่กับเลี้ยงน้องไป
พอดีบ่ขม
พอดีแซ่บมาเด้อตามาเด้อ
ก่อนเจ้าก็หัวออกเลยบ่
แกงหน่อไม้มาเอา เออเออ
ป๊าด
ว่าสิย่อขั้นเลยว่าสิย่อก็ได้ย่อก็ได้เงิน
มาแล้วมาเอาให้มันเด้อ
บ่ได้ว่าอันคือเอามาหา
เอากินละเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องแซ่บๆ
ได้มันก็เป็นใหม่เขายาย
พี่น้อง
ตีขาจับ มันส่งเรื่องมาการแก้ใหม่ก็มา
ติดมันก็หาย
บ่
แกงปลาดุกแล้วแกงปลาขาว
คือว่าได้อย่าง
ขาว อ้าวมีผู้หาหนูบ่ได้กินตัว
เอาบ่สบาย
บ่
เจ้า
เอา เอาสุดเด็ดนั่น
แล่น สาวอินมาจอบยายมากินข้าวนำเลย
ใช้ลูกเรือเตี้ยคือ
ไปเลย นึ่งออกมา นึ่งออกมา
เตี้ยอีตัวนี้
มาเด้อ มาโชคดีเขาเนี่ย
นั่งลงลูกนั่งลง
เห็นไหม
เอาเจียวอ่ะ ยังบ่เผ็ด เผ็ดบ่ ยังใหม่ได้
พอดีแล้วมา มา เอาเนี่ยยาย
แกงใหม่บ่ถือต้นไม้ถือต้นหยังเฮ้ย
เด้อ ไผบ่เผ็ดนั่น บ่พริกล้อก็มีเด้อ
บ่ลูกบ่ รับกลางซื่อ
โอ้ย บ่แล้ว
เย็นๆ เนาะ
มาสิ
เดี๋ยวเย็นๆ เนาะ เย็นๆ เนาะ
สดๆ เย็นๆ เนาะ ฮ้อนซะ ไปติดกระดูกก็ได้กุ้งได้ปลาซิว เขาซื้อเฮว่านี่
เอาแหน่งขึ้นมาเด้อ จักอยู่ทางใดแฟนพักกันอยู่
ไอ้จองบ้าอยู่หักติดกัน
มันก็กินกัน กันแต่ว่า เฮ้ย
มันลงเลย
เห็นเด้อ เขาอีตาที่เก่งละมะ อีตานะ เขาบอกหาเนี่ย ก็ขามันอยากจบ
มัน
อยากจบ
เมื่อเก็บไข่
แต่เก่าเอื้อมันพันกินเป็นตาเตะ
ขอกินเพราะปานนั้นนี่
มันแน่นี่ได้
เริ่มแล้ว
เด้อจ้า กินยัง
เบิ่งสิม่วนให้นะ ม่วนบ่ มันจะกินได้
นี่ผู้สืออะไรบ่แม่น
ผู้สืออะไร เนี่ยมา มาแบ่งมาเด้อ ให้บักฮานะ
เฮ็ดจริงเพียงข่าว
มา มา นี่มา
เออ รัดนะครับ ผมมา
ว่าป้าคือ
จ้ะ
เนี่ย
เออ
หน้าไม่ร่วมกันได้ประเพณนะ
เกลือ
อันเอาเจ้าบอกกินมาเอาแต่
กินเลยได้
บ่ ไปเลยจะว่าไปหอยหูเหมือน
ก้มไป
มันยังหอยปะจ้า
มามาฮะ
อะไรใส่
ฮะบอกมากินกันตั้ง
ปูนั่น
เอามา
จนน้ำจนหลดห่อน้ำเลยจะบอกว่าน้ำเด้อ
นั่งนั่งได้นั่งก็
น้ำก็หู ใช่แต่หูเมียบ่เหียมาไหม
ยับไปในมิดจังหน่อยเอาออกติบขาวนะ
เออบวง
ติบขาวมาถึง
เขา
น่าดักไงมามาบ่มีหมองมี
ก้อนเต็มเต็ม
อันนี้ด่าไง
นี่บวงนี่บวงซะน้อยสิมีอยู่บ่เฮ็ดบ่ตอบแซ่บหรือบ่แซ่บแกงใหม่เฮานี่
แซ่บ
บ่ แซ่บต้องแกงก็จะกิน มาเด้อมาเด้อ
แซ่บ
พี่ซ้
แซ่บมันนะเขาจะมี
มากินแล้วนี่
มันแซ่บมันที่ตัวนี่หรอ
มาแล้ว
นี่เอาไป อ่าได้เจ้าเกี่ยวกัน
มาโลดมาโลดอ่ะ
อ่าเพื่อนจะอ่านเนี่ย
เอาไปจกใส่
เอาคนล่ม
มาเลยขอจบนี่
อ่อยอ่อยกินของเองมั้ง
ได้ผู้เจ้าบันได้เลยมาเมื่อน่ะที่ผมชวนมาอีก
มันกินสมใช่ไหม
มักกันเจ้าดิฉันก่อน
บอกสองมือมา
นี่กระเป๋ากระเป๋ามันจะแตกส่งมัน
แกงเลยกินเลย
เอาพวกกวนเขาเคยไปยัง
เบิกกันใหม่
เสียนะ
ยังเฮ้ยตลาดได้
ฮะ
ตลาด
บ่กลับมามันคือมาตอนถึง
เอาเจ้ามาขายเจ้ามาขาย
เออว่าคือยาไว้ใช่ปะ ว่าละคือยาไว้เถอะ
กินจะหึงเลย
กินแต่ให้มันกระยาฮะ ทานก็มันนี่
เวลาแล้ว
ว่า
ผมบอกขายทำมัน
เขาเจ้าบ่ได้มาขายตลาดเลย บ่แม่นเขาเจ้ามาขายตลาดได้นั่นน่ะ
เขาจะเอามาขายนะ
เขาเจ้ามาขายปลา
เขาจะเอามาขายปลานะ
ปลายัง
มาว่าที่ทำ
ซื้อมากินน่ะ
เออตัว
ซื้อแล้วก็ คือบ่สมอยาก คือว่าเขา
เขาบอกคุณฟัง
ตอบบ้าง
พวกนี้ห้ามมาดูป่าบ่วะ
ไปสารสาร
สตอง
ไปสารสาร
สาใช้
อันนั้น
กาแฟนะ
เรียกบอกเขา เรียกบอกเขา
นะบอก
แม่เพิ่งงานว่าน้องแก
เออสาร
เขาบอกว่าอะไร
บ่ฮะกินข้าวนะก็ไปซื้อ
กินสี ติดกันมาสอง
เงินไหม
เอาไว้
เบ็ดเบ็ดเอียง
อันยังผ่าน
มันก็นิ่มแล้ว บ่เจอบ่เจอใช่
จะได้อินขมบ่อิน
ผมนะ
ขมบ่
มันครบยังมันแซ่บ
คิดนำ
ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสวัสดี
เอิ้นนำ